พอเราต่อดอกแถวที่สองกับแถวที่สามเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้ชิ้นงานออกมาหน้าตาแบบนี้ ด้านหน้ากับด้านหลังมันจะเหมือนกัน สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF หนึ่งสามหนึ่ง อี พี นี้เป็น อี พี สี่ ข้อมูลใน อี พี สี่ เราจะมาต่อดอกแถวที่สองกับแถวที่สาม จำนวนดอกที่ใช้สำหรับแถวที่สองคือหกดอก แถวที่สามใช้สองดอก รวมกันทั้งหมดตรงนี้นะคะ เป็นแปดดอก วิธีต่อเราจะต่อแถวที่สองด้านหน้าก่อน ต่อปกติโดยที่จะเริ่มจากดอกกลางก่อนนะคะ ดอกกลางมันจะไปต่อกับแถวที่หนึ่งด้านเดียวข้างล่าง พอต่อดอกกลางเสร็จแล้วเราจะต่อดอกขวาหรือซ้ายก็ได้ค่ะ มันจะต่อสองด้านเข้ามุมแบบนี้ ส่วนดอกนี้จะเข้ามุมข้างล่างกับแถวเดียวกัน ด้านหน้าจะต่อแบบนี้นะคะ ทีนี้พอไปด้านหลัง เราจะต่อดอกตรงกลางก่อนเหมือนกัน ต่อด้านล่างก่อน แล้วทั้งขวาและซ้ายมันจะต้องมาเชื่อมต่อกับด้านหน้า เวลาเราเชื่อมต่อนะคะ ถ้าเราต้องการให้แขนมันตรงนี้ช่องแขนมันเล็กลง เราสามารถขยับจุดที่เชื่อมต่อขึ้นมาได้ ปกติเวลาเราถักตรงนี้เราจะเชื่อมต่อจุดนี้นะคะ อันนี้เราสามารถขยับขึ้นมา เพื่อที่วงแขนตรงนี้มันเล็กลงแล้วเราจะไปเล่นด้วยลายระบายผิว วิธีคำนวณนะคะ ขึ้นอยู่กับขนาดของดอก ของต้นแบบที่ถักออกมาตรงนี้คือ สิบหก เซน ครึ่งของ สิบหก เซนก็คือ แปด เซนนะคะ ทีนี้ถ้าเรามาเชื่อมต่อจุดนี้ แขนตรงนี้มันจะถูกเปิดนะคะ ทั้งสองข้าง ถ้าเราเชื่อมถึงตรงข้างล่างนะคะ มันจะได้ครึ่งหนึ่งของข้างบนก็คือ แปด เซน บวกกับ สิบหก เซน จะได้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ คูณสอง จะได้รอบวงแขนตรงนี้ สี่สิบแปด เซน มันกว้างไป ที่จะถักต้องการประมาณ สามสิบแปด โดยที่ข้างบนเนี่ยเป็นครึ่งหนึ่งของสี่เหลี่ยม แปด เซน แล้วเราจะขยับจุดที่เชื่อมต่อขึ้นมา เรามาดูวิธีต่อดอกนี้ แถวที่สามจะเป็นการต่อพับครึ่งนะคะ แล้วมันจะเชื่อมระหว่างข้างหน้ากับข้างหลัง ทำให้เราได้เป็นทรงเสื้อตัวนี้ออกมาจำนวนดอกที่เราใช้ทั้งหมดนะคะ สำหรับแถวที่สองใช้หกดอก เราจะต่อแบบนี้ไว้ก่อน ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง วิธีการต่อโดยละเอียดเลยนะคะ คุณสามารถย้อนกลับไปดูได้ที่การต่อแถวที่หนึ่ง รหัสคลิปคือ MF หนึ่งสามหนึ่ง อี พี สาม ส่วนใน อี พี สี่ ตรงนี้จะวางดอกให้ดูและแนะนำการถักนะคะ เราจะต่อดอกกลางไว้ก่อน เอา marker ใส่เพื่อยึดสองข้างตรงนี้ไว้ติดกัน ด้านบนตรงนี้จะเป็นคอเสื้อนะคะ อันนี้เป็นแถวที่หนึ่ง ด้านหน้าต่อดอกนี้หนึ่งด้าน วิธีต่อเหมือนกับแถวที่หนึ่ง พอต่อตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ไปต่อด้านหลังไว้ ตำแหน่งเดียวกัน ต่อด้านเดียว ตอนที่เราต่อด้านเดียวจุดที่ต้องระวังคือจุดเชื่อม เวลาแทงจุดเชื่อมนะคะ ให้แทงแบบนี้ แล้วตวัด แล้วค่อยดึง มาดูวิธีต่อด้านหน้าชิ้นขวามือ ดอกตรงนี้จะเป็นดอกที่เราถักแล้วเผื่อไหมไว้นะคะ วางดอกแบบนี้ เราก็ดูว่ามันต่อกี่ด้าน ถ้าแบบนี้มันจะต่อสองด้าน หาจุดที่เราเริ่มต้น ใส่ marker ไว้ เราจะได้ไม่หลง จุดนี้นะเป็นจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นเราจะเอามาต่อกับฝั่งทางนี้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นหมุนด้านที่เริ่มต้นมา ถ้าเราจะเอาฝั่งนี้ เราก็ดึงไหมออก เพราะว่าดอกตรงนี้เราถักเผื่อไว้นะ พอเราดึงออกมา มันจะเริ่มเชื่อมต่อตรงโซ่เจ็ด ดอกวางแบบนี้ ต่อสองด้าน ด้านที่หนึ่งกับด้านที่สอง แล้วงานจะมาจบเอาตรงจุดเริ่มต้น ด้านไหนที่ไม่มีการเชื่อมต่อถักตามลายปกติ วิธีเชื่อมตรงนี้ โซ่เป็นโซ่เจ็ด เราก็ถักขึ้นมาเป็นโซ่สาม พอโซ่สามเสร็จแล้ว จุดเชื่อมต่อ มันจะเป็นตรงมุม เราจับแล้วก็หงายขึ้นมา ตรงนี้มันเชื่อมต่อกันอยู่แล้ว เวลาใช้ตรงนี้ร่วมนะ เอาหัวเข็มนะคะ แทงลงไป แทงแล้วก็ตวัด ดึงไหมผ่าน โซ่ต้องไม่บิด เราก็ถักเป็นโซ่สาม ถักตามลาย ลายเราจะเป็นการถัก double crochet สองตัว รวบเข้าด้วยกัน แบบนี้ แล้วเราก็ต่อเหมือนการต่อแถวที่หนึ่งเลยค่ะ ต่อวนมาจนมาถึงมุม มุมตรงนี้เราก็จะใช้ตัวร่วม เวลาแทงก็เหมือนกันนะคะ หงายขึ้นมา แทงที่ตัวร่วม แล้วสะบัดขึ้นมา ต่อสองด้านค่ะ ดอกที่หนึ่งที่เราต่อคือดอกนี้นะคะ มุมที่ต้องระวังคือจุดนี้ จุดที่มันใช้ร่วมกันระหว่างสี่ดอก เวลาต่ออย่าให้โซ่บิด พอต่อดอกนี้เสร็จแล้วเรามาดูวิธีต่อดอกฝั่งทางนี้ มุมที่จะต่อ สองด้านค่ะ เราวางดอกจุดที่เริ่มต้นจะอยู่ฝั่งทางนี้ ถ้าเราวางอย่างนี้เสร็จแล้วเราจะเห็นจุดที่เราเชื่อมต่อ จุดแรกเป็นโซ่เจ็ด เชื่อมต่อโซ่เจ็ดเสร็จแล้วถักวนมา พอมันมาถึงตรงนี้นะคะ มันเชื่อมต่อกันแล้วสามดอก เวลาเราจะต่อเพิ่ม พอเราหงายขึ้นมาเราจะเห็นจุดที่เราแทงลงไปตรงนี้ นี่ค่ะ ข้างบนต้องมีช่องสองช่อง พอแทงไปเสร็จเราตวัดไหมลงมา ต่อสองด้านเข้ามุมแบบนี้ เวลาเราเชื่อมต่อนะคะ ถ้าเป็นโซ่ห้า เราจะถักสองหนึ่งสอง เดี๋ยวจะเชื่อมต่อตรงที่เป็นจุดร่วมให้ดูค่ะ กลีบจะเป็นการถัก double crochet สองตัวรวบเข้าด้วยกัน อันนี้เป็นโซ่ห้า เราก็ถักโซ่สอง ในช่องโซ่ดึงผ่าน ถักโซ่สองตัว พันหัวเข็มแล้วก็ลงที่ช่องถัดมา ต่อไปเป็นตรงที่เป็นจุดร่วมนะคะ เชื่อมต่อเป็นโซ่เจ็ด เราก็ถักโซ่สาม พอถักโซ่สามเสร็จแล้ว เราเอามือจับแล้วหงายขึ้นมา เราจะเห็นจุดที่เราแทง แทงลงนะคะ แทงลง ตวัดไหมขึ้นมา ดึงผ่าน แล้วเราก็ถักโซ่สาม ตรงนี้ก็จะถักตามลายเดิม ที่มันแตกต่างจากการถักต่อหนึ่งด้านก็ตรงนี้ค่ะ ตรงที่เป็นจุดร่วม โซ่สอง ดึงผ่าน โซ่สอง เวลาต่อดอกมันจะหันด้านผิดเข้าหากันนะคะ แล้วด้านถูกมันจะโชว์ออกมา จุดร่วมก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ แถวที่สองนะคะ ด้านหน้า เราต่อเสร็จแล้วเราคว่ำลง ทีนี้เรามาดูด้านหลัง ต่อดอกนี้ก่อนนะคะ เข้าไปดอกแรก ด้านเดียว แล้วเรามาดูทางนี้ ถ้าเราต่อถึงมุมตรงนี้นะคะ มันจะได้แขนเสื้อที่มันกว้าง เราต้องการให้ยุบแขนเสื้อขึ้นมา ของพี่เมย์จะยุบตรงนี้ขึ้นมาห้าเซนนะคะ ก็ใส่ marker ไว้ เป็นแนวทั้งสองข้าง แบบนี้ แล้วเราวางดอก ดอกจะเป็นการต่อสามด้านนะคะ โดยที่ด้านที่หนึ่งมันจะต่อตรงนี้ห้าเซน แล้วมันก็จะต่อจุดร่วม ด้านที่สองต่อยาวมา แล้วตรงนี้เป็นด้านที่สาม พอเราเห็นมุมแบบนี้เสร็จแล้วเราวางดอก จุดเริ่มต้นจะอยู่ตรงนี้ ด้านที่ไม่มีการเชื่อมต่อถักปกติ ฝั่งทางนี้ไม่เชื่อมนะคะ เราจะเปิดเป็นแขน เราจะเชื่อมแค่จุดนี้มันจะอยู่ใกล้ๆกับรักแร้ พอได้หน้าตาแบบนี้เสร็จแล้วเราหมุนงานเพื่อให้เราถนัดในการต่อ จับมาแบบนี้ เชื่อมต่อตรงที่เป็นโซ่เจ็ด งานมันจะหันหลังชนกัน ด้านที่โชว์อยู่ตรงนี้เป็นด้านถูกนะคะ ด้านนี้ก็เป็นด้านถูก เชื่อมต่อถักโซ่สาม แล้วเชื่อมตรงที่เป็น marker ดึงผ่าน โซ่สาม กลับมาถักงานที่เราถักอยู่ปัจจุบัน ตรงที่ไม่มีการเชื่อมต่อเราก็ถักตามผังลาย double crochet สองหลักรวบเข้าด้วยกัน ต่อไปเป็นโซ่ห้า ถักโซ่สอง พอถักโซ่สองเสร็จแล้วนะคะ เชื่อมต่อ ดึงผ่าน โซ่สอง double crochet สองหลัก รวบ โซ่สอง ดึงผ่าน ถักโซ่สอง วนกลับมา ตรงมุมจะใช้โซ่เจ็ด เราก็ถักโซ่สาม ตรงนี้มันเชื่อมต่อกันทั้งหมดสามดอกนะคะ เราก็หงายมันขึ้นมา เวลาแทงจะต้องแทงด้านผิด พอหงายขึ้นมา โซ่ต้องไม่บิด เราก็แทงตรงจุดเชื่อม ดึงห่วงดันยาว ดึงผ่าน ถักโซ่สาม แล้วหมุนมาถักฝั่งทางนี้ แล้วเราก็ถักเชื่อมต่อ ด้านที่หนึ่งมันจะเชื่อมแค่นี้นะคะ ใต้แขน แล้วเราก็ถักด้านที่สอง ด้านที่สาม งานจะมาจบตรงที่เป็น marker ดอกนี้นะคะ หลังจากที่ต่อเสร็จแล้วชิ้นงานจะเป็นแบบนี้ มันจะถูกเชื่อมต่อตรงนี้แค่ห้าเซน แล้วก็เชื่อมต่อด้านที่สอง ด้านที่สาม งานจะมาจบแบบนี้ค่ะ มาดูฝั่งทางซ้ายมือ ดอกจะวางลักษณะเดียวกัน ด้านที่สามจะเชื่อมแค่ห้าเซน ต่อดอกเหมือนกันแต่สลับด้าน เราก็วางดอกลงไปแบบนี้ จุดเริ่มต้นอยู่ตัวนี้ ถ้าเราต้องการให้ด้านนี้มันเชื่อมต่อนะคะ ที่เราเผื่อไหมไว้มันคือตัวนี้เราเลาะออก เราเลาะมาจนมาถึงโซ่เจ็ด เชื่อมต่อจุดแรก เราก็ถักโซ่สาม แล้วดึงเชื่อมต่อกับดอกที่อยู่ขวามือ ต่อด้านที่หนึ่งออกมา พอมาถึงจุดร่วม จุดนี้จะเป็นตรงโซ่เจ็ดนะคะ แล้วก็ต่อมา พอต่อมาเสร็จแล้ว ด้านที่สามมันจะต่อถึงแค่ตรงที่เป็นโซ่เจ็ด ด้านที่ไม่ถูกต่อเราถักปกติ แล้วงานจะมาจบตรงนี้ ดอกตรงหัวไหล่นะคะ ทั้งสองข้างจะต่อเหมือนกัน ต่อออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นดอกพับครึ่ง ต่อสองด้าน หนึ่งด้านต่อกับด้านหน้า อีกหนึ่งด้านต่อกับด้านหลัง ขวาสุดกับซ้ายสุดไม่ถูกต่อ แล้วงานมันจะพับครึ่งแบบนี้ จุดที่ได้ตรงนี้จะกลายเป็นวงแขน วิธีวางดอกค่ะ มันต่อสองด้านเราจะถักต่อกับด้านหน้าก่อน เพราะฉะนั้นด้านนี้ไม่ถูกต่อ เราถักของเราปกติมา ถ้าฝั่งเป็นด้านซ้ายนะคะ อีกด้านหนึ่งถ้าเราจะถักวางดอกเหมือนกัน เราก็พลิกกลับด้านมา แล้วลักษณะดอกมันจะเหมือนกัน ถักโซ่สามเสร็จแล้วแทงจุดแรกตรงจุดเชื่อมต่อ แทงลง ตวัดขึ้น ดึงไหมเข้ามา แล้วถักอีกสามตัว พอได้หน้าตาแบบนี้เสร็จแล้วเราก็เชื่อมต่อด้านเดียว เชื่อมมาถึงตรงที่เป็นโซ่เจ็ด อันนี้ถ้านับด้านนะคะ อันนี้เป็นด้านที่หนึ่ง เอาด้านที่สองต่อ ด้านที่สามไม่ถูกต่อ คุณถักตามลายมา แล้วมาถึงจุดนี้มันจะไปเชื่อมต่อกับด้านหลังโดยที่พับครึ่ง ด้านที่หนึ่งนะคะ เราไม่ต่อ เราต่อด้านที่สอง ด้านที่สามไม่ต่อถักปกติมา ทีนี้พอจะถึงด้านที่สี่เราพับงาน พับแบบนี้ พอพับเสร็จแล้วนะคะ เรากลับด้าน กลับด้านมาฝั่งทางนี้เราจะเห็นจุดที่เราจะต้องถักต่อ ทั้งสองข้างถักเหมือนกันนะคะ ไหล่ พอข้ามกลับมา จุดที่เราจะเชื่อมต่อก็คือจุดที่เป็นโซ่เจ็ด ต่อหนึ่งด้านเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็งานจะมาจบตรงนี้ ตัวรายละเอียดของการต่อทีละช่องตรงนี้ ไม่ได้ถักให้ดูนะคะ รายละเอียดจะลงไว้ที่ อี พี สาม ตรงนั้นจะสอนอย่างละเอียดเลยว่าแต่ละช่องตรงนี้ เวลาถักโซ่ห้าโซ่เจ็ดต้องทำยังไง คุณสามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่ อี พี สาม ได้นะคะ หรือถ้าดูผ่าน อี พี สาม มาแล้วนะคะ อี พี สี่ วางดอกคุณสามารถต่อได้เลย พอเราต่อดอกแถวที่สองกับแถวที่สามเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้ชิ้นงานออกมาหน้าตาแบบนี้ ด้านหน้ากับด้านหลังมันจะเหมือนกัน อี พี ต่อไปนะคะ เราจะถักดอกหนึ่งทับสองเพื่อจะปิดให้คอหลังมันสูงขึ้นมา เวลาเราเก็บคอเสื้อ และใส่ด้านหลังมันจะไม่โป๊ะ แต่ถ้าใครชอบที่เป็นคอหน้าคอหลังเหมือนกัน เราก็หยุดไว้แค่นี้ แล้วก็รอตอนที่เราเก็บบนรอบนะคะ เก็บริมคอ แขนเสื้อเราก็จะได้แบบนี้ แขนเสื้อก็ปรับได้ตามความต้องการค่ะ ถ้าวัดรอบวงแขนตรงนี้นะคะ ที่ถักก็คือประมาณสามสิบแปดเซน ถ้าเราต่อลงไปถึงข้างล่าง มันก็จะได้ประมาณสี่สิบแปดเซนค่ะ ถ้าใครชอบแขนกว้างๆก็เอามาเชื่อมต่อที่จุดนี้ ปรับได้ทั้งหมดนะคะ อี พี ต่อไปนะคะ จะเป็น อี พี ห้า จะถักดอกหนึ่งทับสองเพื่อที่จะปิดคอด้านหลัง เสื้อตัวนี้นะคะ ผังลายลำดับการถัก ช่องทางติดต่อติดตามทั้งหมดนะคะ จะเขียนไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ผังลายคุณก็สามารถตามไปได้ที่เว็บไซต์นะ ลิงก์ก็จะลงไว้ที่ใต้คลิปเช่นกัน พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ